สวัสดีครับโทนี่ครับทริปนี้เราไปบาหลีกันใช้เวลาบิน 4 ชั่วโมงครึ่งไกลนิดนึงนะ ให้ดูอาหารบนเครื่องครับ อ่ะถึงแล้วครับสนามบินงูละลาย
ที่คนขับมาถือป้ายรอนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะพาเราไปขึ้นรถ ความยากที่สุดก็คือการแบบหาป้ายชื่อตัวเองอะ่ะ เพราะว่าทุกคนมีป้ายชื่อหมดเลยไปประมาณ <laughs> 200-300 อัน กำลังนั่งรถไปโรงแรมนะครับ วันนี้กิจกรรมของเราก็คือ ไปโรงแรม นี่คันมือมากเลยเห็นแต่ละอย่างเอื้อมมือไปบีบ <laughs> คนที่มาบาหลีก็คือแนะนำว่าจองรถ ให้มารับจากสนามบินเลยนะครับ ไม่งั้นแบบ หาแท็กซี่ดูไม่ง่ายอะจริงๆเขาก็มีเคาน์เตอร์นะ แต่ว่ากว่าจะเจรจากันแล้วที่สำคัญคือไฟดับ ไฟดับใส่เลยอ่ะ เดินมาตรงที่รับกระเป๋าแล้วก็ไฟดับเฉยเลยครับ
Welcome โทนี่
เย้
คืนแรกเราพักที่โรงแรมชื่อ Tribe Kuta ครับใกล้สนามบินเลย โรงแรมจะเป็นคอนเซปต์ดีไซน์ หาดกูตาจะอยู่ฝั่งตะวันตกนะ
เปิดห้องมาจะเป็นอ่างอาบน้ำมันก็จะมี shower room กับห้อง ส้วมแหละ แล้วก็ เตียง อันนี้เป็น type แบบเล็กสุดเลยนะ มี2เตียงครับ ชอบ art piece ที่อยู่บนหัวเตียงมากเลย แล้วก็มี ทีวีนะครับ โซฟากับระเบียงเล็กๆ มีคนปวดหลังนะฮะ ก็จะเดินแบบว่าช้าๆนิดนึง
ตามวัย
ใช่กำลังจะไป beach club กันครับ ชื่อว่าอาซู Beach Club อยู่ที่รีเจียนนะครับพระอาทิตย์ตกไปแล้วหาข้าวเย็นทาน ดูดิ ต้นขายข้าวโพดแบบนี้เลย ถึงแล้วนะครับอาชู Beach Club นะ มาเดินห้างนะครับทุกคน Open Air Shopping Mall นะครับ ก็จะมีร้านแบบ แบรนด์เนมต่างๆ boutique store ร้านช็อกโกแลต ตั้งแต่จะแบบมาหาของหวานหรือว่าแบบขนมกินอะไรอย่างเงี้ยไอตรงไอติมนะครับ ก็ เวนชี่กันเลยครับ Thank you. Bye bye. กำลังนั่งรถไป Tanah Lot ครับ วันนี้เราย้ายจากโรงแรมที่กูตาไป อูบุดแล้ว ร้อนมากวันนี้ เดี๋ยวลองดูกันว่า จะรอดไหม How much is that? กำลังเดินไป Tanah Lot นะครับ ระหว่างทางก็คือมีร้านค้ามากมาย จำไม่ได้เลยอะว่าเคยมาที่นี่แล้ว เพราะว่ามัน ไม่รู้มันเปลี่ยนไปเยอะหรือว่ามัน ยังไง หรือว่าไม่เคยมาก็ไม่รู้ ตอนนี้อยู่ที่วัดธนาลอดนะครับ ธนาแปลว่า land แปลว่าดินนะครับ แล้วก็ลอดแปลว่า น้ำครับ ก็คือที่เนี่ยเป็นวัดที่แบบ ไฮไลท์ของบาหลีที่นักท่องเที่ยวต้องมา ระหว่างทางก็จะแบบมีร้านค้าและอะไรต่างๆ ถึงแล้วนะครับ ธนาลอด เป็นวัดกลางน้ำนะคะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันค่ะ It looks like today there are some filming inside. เหมือนจริงๆแล้วมันสามารถเดินลงไปได้ แต่ว่าวันนี้น้ำแรงมากนะครับ เขาก็เลยไม่ให้เดินลงไปครับ แล้วก็ที่เนี่ยเขาจะมาดูพระอาทิตย์ตกกัน วันนี้เรามาตอนกลางวัน เสร็จจากธนาลอดแล้วนะครับ กำลังจะไปทานข้าวกลางวัน ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารกลางวันนะคะ โต๊ะก็จะแบบ อยู่ริมทุ่งนาแบบนี้เลย ทุกคนกำลังกินข้าวกลางวันครับ แล้วก็นี่ ไก่สะเต๊ะ มันเหมือนเทริยากิหน่อยๆแบบนี้ อร่อยมาก
ระหว่างทางไปนาขั้นบันไดเราจะเจอชาวบ้านเขาทำพิธีแบบฮินดูนะคะ เป็นเมืองที่มีวัดฮินดูเต็มไปหมด
ถนนก็จะ เป็นงี้ ลาดชันและ สั่นสะเทือน ถึงแล้วจ้า Rice Terrace นะคะ ก็จะมีชิงช้าที่ไม่ได้มี safety อะไร แต่ว่า ใครยาวคนนั้นชนะสำหรับหางปลา คนมันเวอร์มากจริงๆ ก็คือนาขั้นบันไดแบบนี้ ที่อูบุดเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือสามารถเดินลงไปได้เรื่อยๆเลยตาม ไหล่เขาเนาะ มุมถ่ายรูปใดๆก็คือเสียตังค์นะ กำลังเดินลงบันไดเพื่อจะไปเดินริมข้าวครับ ดูสีดิ เขียวมาก วิดีโอนี้ต้องไปย้อม ใส่ฟิลเตอร์สีเหลืองจะได้เป็นสีฟ้า ตอนนี้กำลังเดิน เลาะทุ่งนาขั้นบันไดนะครับ ข้างๆก็จะเป็นแบบ step แบบนี้ เห็นไหม นี่ก็คือต้นข้าวอยู่ข้างๆเราเลย เนี่ย บรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวเราเสร็จภารกิจจากนาข้าวขั้นบันไดแล้วครับ เราจะไปวัดน้ำพุศักดิ์สิทธิ์กันต่อ ไม่รู้ว่าจะต้องลงไปอาบน้ำหรือเปล่า ไปดูกัน ที่นี่จะให้ใส่สโลงก่อนเข้าทุกคนเลย ทุกคนเราต้องเปลี่ยนเป็นสโลงแบบนี้ เราเลือกสีไม่ได้ด้วยเขาเป็นคนเลือกให้ ใช่ นอกจากจะมีบ่อสำหรับ อาบน้ำพุแล้ว มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย อันนี้เป็นต้นน้ำ เป็นน้ำผุด บ่อน้ำแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในแบบใสมากๆ ก่อนที่จะไหลไปที่น้ำพุนะครับ
Five color ya, black, white, like that.
ทุกคน หัวเปียกหมดเลยเพราะว่า เมื่อกี้ป้าลงน้ำพุศักดิ์สิทธิ์มานะครับ เดี๋ยว ไปโรงแรมแล้วขอกลับไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยออกไปกินข้าว เจอกัน ทุกคนได้อาบน้ำแล้วครับ เดี๋ยวจะไปกินข้าว ไม่ได้ room tour นะ เพราะว่าใช้ห้องไปแล้ว แต่โรงแรมโอเคอยู่เนาะ
โอเคโอเคโอเค
เรากำลังจะมากินร้านชื่อดังร้านหนึ่ง ชื่อว่า Dirty Duck ขายเป็ดร่อน ฮัลโหล มาถึงแล้วครับ Dirty Duck ฮัลโหล ก็คือบรรยากาศร้านอะบาหลีสุดๆ เลือกนั่งได้ทั้งแบบ นั่งขัดสมาธิแล้วก็ ผ่านสวน ซึ่งก็เป็นสวนแบบ สวนบาหลีไปเลย ทุกคนมาลองไวน์บาหลีกันครับ อันนี้ก็จะมีทั้งแบบไวน์แดงไวน์ขาว เราสั่งแบบโรเซ่มา เชียร์หน่อยครับ เย้ ทุกคนวันนี้เราแบบนั่งรถซะเยอะเลยแล้วก็ wrap up นิดนึงมาเช้าเราไป Tanah Lot ที่เป็นวัดกลางน้ำใช่ไหม แล้วเราก็ไปกินข้าวกลางวัน เสร็จแล้วเราก็ไป นั่งชิงช้ากับดูนาขั้นบันไดครับ แล้วก็ สุดท้ายเมื่อกี้ก็คือไปวัดน้ำพุศักดิ์สิทธิ์เนาะ ปิดท้ายด้วยดินเนอร์ครับ ขอจบวันเลยแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหน ไปกันต่อ กินข้าวเช้ากันครับ วันนี้ไป ประตูฮันดาราเหมือนบาหลีนั่น แล้วก็ไปวัด ที่อยู่กลางน้ำ ไปกันต่อ ทุกคนวันนี้เรามาที่ประตูฮันดาราเกตนะครับ เป็นแบบ iconic gate เลยที่ทุกคนมาถ่ายรูปกันบาหลีน่านนั่นเอง ซึ่งจะต้องรอคิวประมาณ 45 นาที เพื่อที่เราจะได้ไปยืนถ่ายรูปตรงนั้น เขาก็จะเก็บค่าเข้าคนละ 50,000 ก็ประมาณ 100 บาท แล้วก็ เราก็เดินเล่นได้นะครับ ถ้าคนมีโดรนก็จะเก็บเงินเพิ่มอีก แล้วก็ถ้าใครที่แบบ จะถ่ายพรีเวดดิ้งเขาก็จะมีราคาสำหรับ 2 คน
ใกล้ๆกับประตูฮันดาราจะเป็นปูราอูลุนดานูเปราตันครับ ปูราจะแปลว่าวัดฮินดู เมื่อวานเราไปวัดกลางทะเล วันนี้มาวัดกลางทะเลสาบ เป็นแบบสวิตเซอร์แลนด์แห่งบาหลี ชอบความเวอร์ของที่นี่เพราะว่ามีสวนด้วยแบบเป็นสวนสาธารณะ แล้วก็มีพิธีกรรมที่ชาวบ้านมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันทุกวัน
คนอยากถ่ายว่า มันไม่ได้เลยเนี่ยดูมีเครื่องหัวด้วยเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย
ดูจริตน้องเขา
นี
ถูกต้อง
่
เรากำลังกลับไปอูบุดนะคะ ประตูฮันดารากับอูรันดานูเปราตันจะออกมาไกลเลยนั่งรถประมาณ 2 ชั่วโมง ระหว่างทางเดี๋ยวแวะชิมกาแฟชะมดกัน ที่นี่เขาจะไปปลูกต้นกาแฟเป็นโรบัสต้า เอาเม็ดกาแฟให้ชะมดกินบ่มในท้อง แล้วพอมันถ่ายออกมาก็เอามาคั่ว
มีน้องชะมดนอนอยู่ในกรงนะครับ อันนี้คือน้องแบบ ก้มหน้าหนีเลยอ่ะ แดดร้อน
นี่เป็น list รายการกาแฟสูตรต่างๆ ชิมฟรีชอบอันไหนค่อยซื้อ ชอบวิธีชิมมากคือเขาจะชงมาแล้ววางทับในเมนูใจดีสุดๆ แล้วมีหลายสูตรมีโกโก้ด้วย
Lemongrass tea, ginger tea, rosella tea, saffron tea, and coconut coffee.
Perfect.
Please, you can taste.
Thank you.
อะโวคาโดอร่อยมากเลยอ่ะบอกไม่ถูก
มาแล้วร้านนี้เลย มันเรียกว่าอันนี้เห็นไหม เตรังบูรัน original ก็คือโทนี่อ่ะเคยมาเรียนอยู่ที่จาการ์ตาใช่ไหม แล้วก็คือตอนนั้นน่ะชอบกินมากเลย มันจะเหมือนคล้ายๆเครปแต่ว่ามันจะใส่ชีสเยอะมาก ใส่เนยเยอะมาก เริ่มต้นด้วย เนยจ้า ใช้แป้งทาสีไปเลย
2,000 กว่า
นี่คุณน้า คุณน้า
คุณน้าหมอก็คือท้าวเอวา
เนี่ย มันจะเลิศก็คือตรงนี้ มา นมข้นโอ้ยเยอะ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 
40,000 กว่าแคล
เลิศกรรมการจ่ายเงิน ก็คือเราสามารถสแกนอันนี้ แล้วมันก็จะแบบ ขึ้นเป็นเลขบัญชีของอินโดมาเลย
อืม
แบบนี้ แล้วเราจะแบบจ่ายอะไร
อ่า
อันนี้แบบชิ้นละ25,000ใช่ไหมสองอัน50,000
อ่า
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยเก่งมาก
ใช่ อุ้ยร้อน ร้อนมาก แล้วคือแบบเนยฉ่ำสุด มันมีความหนึบหรือแบบ หอมเหมือนโรเจบอยอ่ะ
โอ้
ถ้าใครเกิดทัน ดีมาก ฟินแล้ว อันนี้คืออูบุด Art Market นะครับ ก็จะเป็นร้านขายของฝาก ขายงานศิลปะต่างๆ งาน handmade เสื้อผ้าก็มีครับ แนะนำให้มาเร็วๆเนาะ ก่อน 5-6 โมงอะไรเงี้ย มาซื้อของฝากครับทุกคน เมื่อกี้ซื้อ เสื้อเล่นเซิร์ฟแล้วก็ แบบ แม่เหล็ก ติดตู้เย็นแล้วก็แบบไม้แกะสลักอะไรเงี้ย ก็ มีให้เลือกเยอะดี อันนี้คือเดินจากตลาดเข้ามาข้างๆมันก็จะมีถนนที่แบบ มีร้านให้เลือกเยอะเลยเนี่ย ก็จะมีพวกแบบเห็นปะ ไม้แกะสลัก อะไรต่างๆ ฝั่งตรงข้ามตลาดจะเป็น อูบุดพาเลสนะครับ ทุกคนเราซื้อบัตรดูการแสดงมา นี่อันนี้คือบรรยากาศ อยากนั่งตรงไหนก็นั่ง แล้วก็แบบ เวทีการแสดงก็จะอยู่ตรงนั้น ดูโชว์จบแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาข้าวทานกันเนาะ อูบุดตอนกลางคืนสวยมากครับ แล้วก็คึกคักมากๆ แถวนี้แบบมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลย เมื่อกี้ฝนตกนิดนึงตอนที่ดูโชว์แต่ว่า ก็โอเคนะ ระหว่างที่ฝนตกเราก็แบบได้ดูโชว์ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน การแสดงเป็นยังไงบ้างครับเมื่อสักครู่
สนุกมากค่ะ ตากับเป็นตะคริว
ใช่ ปวดตามาก ทั้งวัน เบียร์มาเสิร์ฟพอดี มีทั้งเบียร์และไวน์
เข้าผับกันครับ ที่นี่ม่วนมาก ฝรั่งเยอะมาก แล้วมีงูกินหางแม่งูเอ๋ยรำวงมาตรฐาน วันนี้พอแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้ตื่นสายๆแล้วไปทานบรันช์กัน Morning ครับ วันสุดท้ายก่อนกลับเราไปทานบรันช์ในอูบุดนะ ร้านชื่อ Lazy Cat เดินจากอูบุดพาเลสมาเรื่อยๆได้เลยครับ
ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วจะไปนวดแล้วค่อยไปสนามบินนะครับ Bon appétit Hi hi กำลังจะกลับแล้วครับ เมื่อกี้ไปนวดมาเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ น้ำหนักดี ราคาน่ารัก
ใช่ทุกคนที่นี่ค่านวดแบบสปาดีๆในโรงแรมเลยอะชั่วโมงละแบบ560 บาท แล้วเขาก็จะมีนวดแบบ Balinese มันคล้ายๆ Swedish แต่ว่าเบากว่า แล้วก็แบบ relax มากๆเลยครับ จากอูบุดไปสนามบินจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงแล้วแต่ว่ารถติดหรือเปล่าเนาะก็ จบทริปเลยรอบนี้วันนี้วันสุดท้ายวันที่ชิลมากแล้วก็แบบฝนตกหน่อยๆครับ ถ้าทุกคนจะมาเที่ยวบาหลีก็ มันใช้ QR จ่ายได้เกือบทุกร้านเลยเนาะสะดวกมากๆถ้าไม่ได้แลกเงินมา แล้วก็ เงินเหรียญเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้แล้วครับ ก็จะแบบบัตรเป็นแบงค์น้อยสุดก็คือ 1,000 หรือว่า 2,000 รูเปียนะครับ แนะนำว่าจองรถมาจะได้เดินทางสะดวก หมดแล้ว ถ้ายังไงคอมเมนต์หรือว่าฝาก Subscribe เพจด้วย Subscribe Channel ด้วย ไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ